ครับสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาว raycity ทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเข้าสู่ช่วงรายการรีวิวรถ อี พี ที่หนึ่งนะครับทุกคนเย้ตบมือตบมือ เอาละครับซึ่งเราจะมารีวิวรถ Hades นะครับวันนี้โดยรวมแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ Hades คันนี้นะครับ นี่ครับ มีคนเข้าฉากด้วยนะครับเป็น Hades เหมือนกันไม่รู้ใครอะ <laughs> นี่ทุกคนเป็นไงครับสวยไหมผมว่าสวยมากเลยนะครับเป็น ไอ ดี ของรักลุงนะครับนั่นก็คือชื่อของคุณเดียนั่นเองนะครับต้องขอบคุณคุณเดียมากๆเลยนะครับ
Okay.
หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ add เพื่อนมาหารักลุงก็ได้เลยนะครับชื่อก็อยู่ตามนี้นะครับชื่อรักลุงนะครับทุกคนและเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้าขับ Comeback อีทเหลียวนะครับก็สามารถมาร่วมสนุกกับพวกเราได้นะครับมีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะมากมายนะครับมาทีนี้เรามาเข้าสู่ช่วงการรีวิวรถกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง
Okay.
นี่นะครับเริ่มแรกเดี๋ยวเราจะถอดของออกทั้งหมดก่อนนะครับแล้วไปดู stack รถโดยรวมนะครับ นี่นะครับทุกคนเรท อาร์ พี เอ็ม ใน stack รถนะครับเริ่มแรกที่ หกพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ Max อาร์ พี เอ็ม เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับเกียร์สูงสุดเกียร์สามนะตอนนี้ระบบเกียร์เดินหน้าสามนะครับระบบเกียร์ถอยหลังหนึ่งแรงเสียดทานบวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับพวงมาลัย power ศูนย์จุดห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ประสิทธิภาพของเบรก ศูนย์จุดเก้าแปดศูนย์ Boost power สองร้อยแปดจุดเก้า boost overdrive หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่ง ระยะเวลาในการ boost สาม วินาทีนะครับ เอช พี ขั้นต่ำ ห้าสิบ เอช พี ที่ใช้ในการ boost สามสิบ การสิ้นเปลืองน้ำมัน หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับความจุของน้ำมัน สองร้อยห้าสิบ ลิตร torque สามร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงปะทะ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด Max เอช พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับนี่เป็น stack รถที่ซื้อมาตอนแรกเลยนะครับยังไม่ได้บวกอะไรนะครับทีนี้เราใส่เซตแต่งไปดูนะครับนี่ส่วนทางด้านเซตแต่งก็ไม่รู้เป็นเซตแต่งของอะไรนะครับผมอ่านชื่อไม่ออก <laughs> แต่มันบวกโบนัสเซตมา torque ห้าสิบ นะครับ boost power สามสิบห้า Max เอช พี ยี่สิบ Max อาร์ พี เอ็ม ยี่สิบ boost overdrive ยี่สิบห้า ถือว่าเซตนี้แรงนะครับถือว่าเซตแรงมากๆเลยนะครับทีนี้เราก็ใส่เครื่องใส่อะไรเข้าไปนะครับนี่ นี่ตอนนี้เราใส่เครื่องครบไปแล้วนะครับความเร็วขึ้นมาที่เจ็ดสิบหกอัตราเร่งห้าสิบห้าควบคุมห้าสิบห้านะครับส่วนเครื่องก็เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ torque บวกสิบนะครับ boost overdrive ยี่สิบหก max อาร์ พี เอ็ม เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่เกียร์เจ็ดไปด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ทีนี้เรามาใส่เซตนกเขียวกันบ้างนะครับเซตนกเขียวตัวนี้บวกหกนะครับตัวนี้ป้ายบวกหกนะครับหัวก็บวกหกล้อบวกแปดเดี๋ยวเราจะใส่ครบเซตเลยส่วนเรื่องเซตนกเขียวตัวนี้ผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากที่จะดูผมรีวิวเซตนกเขียวก็กดตรงที่รูปตัว ไอ เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับทุกคน
Okay.
โอเคนี่ครับทุกคนโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้เป็นเซตแต่งสองครับใส่ฝากระโปรงกับสเกิร์ตข้างและสปอยเลอร์หลังถ้าเราใส่แค่เซตตัวนี้สปอยเลอร์หลังกับสเกิร์ตข้างมันจะไม่สวยนะครับทุกคนก็เลยใส่เป็นเซตแต่งสองด้วยนะครับทุกคนมาทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งกันดูนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวขอ buff แป๊บหนึ่งนะทุกคน
Okay.
เดี๋ยวผมขอเพิ่ม buff แป๊บหนึ่งนะครับระหว่างที่เรารอ buff เนี่ยเรามาดูภายนอกกันนิดๆนี่ครับเป็นไงครับทุกคน นี่สวยมากเลยนะครับสวยมากนะครับ รถคันนี้ได้มาจากไหนได้มาจากการสุ่มตู้ lucky capsule ใน shop นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับทุกคนว่ามันเป็นตัวไหน นี่นะครับทุกคนมันเป็นตัวนี้นะครับสุ่มครั้งละเก้าแสนเก้าหมื่นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้หรืออยากเสี่ยงดวงก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับโดยรวมแล้วนี่รถโคตรสวยเลยครับสวยมากๆนะครับ ไปทุกคนทีนี้เราจะไปลองรถกันนะครับว่ามันจะวิ่งแรงขนาดไหนนะครับทุกคน
Okay.
เราจะเริ่มที่เกียร์สามแล้วกันนะครับทุกคน ไปหาที่เหมาะๆก่อน นี่เป็นไงครับทุกคนสวยนะครับสวยมากนะครับรถคันนี้ นี่นะครับสามร้อยสามสิบสามนะครับ นี่โคตรเอาอ่ะ ดูดิ บูทบูทจากเซตนกเขียวก็สวยมากเลยครับทุกคน นี่เราดูคร่าวๆไปก่อนนะครับทีนี้เรามาใส่เกียร์เจ็ดกันบ้างนะครับทุกคน นี่ความเร็วเพิ่มมาเก้าสิบเอ็ดนะครับทุกคน เอาเราเริ่มที่สตาร์ทออกตัวเลยนะครับไป นี่ครับทุกคน แสงม่วงเลยครับ สามร้อยสามสิบแปดว่ะทุกคน สามร้อยสามสิบเจ็ดโอ้ยโคตรเอา โคตรแรงเย้โคตรแรงครับ รถคันนี้ไม่ต้องทำ quest ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับทุกคน เปิดสุ่มตู้ lucky capsule ได้เลยนะครับ เม็ดละเก้าแสนเก้าหมื่นนะครับ และก็เรื่องเซตแต่งเซตแต่งไม่มี drop นะครับซื้อตลาดอย่างเดียวนะครับเซตนี้ก็รวมๆแล้วประมาณแปดร้อยบาทนะครับทุกคน คันนี้เนี่ยถ้าเป็นสายฟาร์มที่อยากได้นะครับ ก็ต้องฟาร์มต้องขยันฟาร์มหน่อยนะครับ แล้วเราจะได้นะครับ สู้ๆนะครับ เหมือนผมนะ ผมได้รถตำนานมาก็จากการฟาร์มนะครับ ฟาร์มมาเก็บมาเราก็จะได้ในวันหนึ่งเราก็สำเร็จครับ สู้ๆครับทุกคน เอาละครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวรถ Hades นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม และต้องขอบคุณคุณเดียอีกหนึ่งครั้งนะครับ
Okay.
ที่ให้รถมาในทำการรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ชื่อตัวละครของเขาก็คือชื่อรักลุงนะครับ คนดังแนวยี่สิบแปดนะครับ ทุกคนก็เข้ามาแนวยี่สิบแปดถ้าอยากเข้ากับทุกคนสามารถตะโกนหาชื่อนี้ได้เลยนะครับผมพูดง่ายๆคนดังแนวยี่สิบแปดนะ <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดท้ายคลิปด้วยภาพสวยๆจากรถคันนี้นะครับผมไปทุกคนบ๊ายบาย